มาครับพี่น้องครับ
ไปหาเห็ดหากิโล
เออหาเห็ดหากิโล พ่อดอกเดียว น้อง
จับให้มันหน่อย
เอาบ้าน มือบ้านมาเนี่ย
มีดไหม ระวังมือนะ
นี่ครับนี่ครับดอกเดียวนี่ครับ อุ้ย
เดี๋ยวดูข้างบนก่อนเนาะ
คักขึ้นแน่แท้
มันต้องไหล
หอม
หอม ข้างล่างดอกหนึ่งทมไว้แต่ว่า
ยอดสุดยอด
ตรงก้อนหินอ่ะ
มาครับพี่น้องครับ ย่างมาอีกสิบกิโลครับค่อยพ่อครับ มาเด้อมาเด้อ นี่ไง นี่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  นี่เห็นไหมนี่ นี่ เบิ้ลเบิ้ลอยู่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ หอนคักหอนแน่ ทั่วจีพ่อ
ไหนอีก
โอ้นู่น
เอาวันนี้มา
ฝั่งนู้น ไปพี่น้อง
ฮะ
ได้งวดนี้ต้องไปทำอาหารเด้อบอกไว้ก่อน เห็นไปถิ่มงวดที่แล้วเด้อ นี่ครับพี่น้องมา อู้ดอกงามๆเลยครับดอกบานๆครับ บานดอกหนึ่งตุ่มดอกหนึ่งครับ
บอกให้เอาใบไม้ที่ตะวัดมาเมื่อกี้ไม่เอามา
นี่ งามครับ ย่างมา หาโลหกโลค่อยพอ
นี่บ่
และ
อุ้ย
อุ้ยยังนี่
ขวัญเอ้ยขวัญมา
อุ้ย จิงกือ นี่ครับมันอยู่แนวนี้แหละพี่น้องครับ เห็ดตะไคร้ครับผม
หากินยากปีนี้
หากินยากฝนแรงครับ ฝนถิ่มช่วง นี่มันมันครับ นี่ครับอยู่กับผมกับอีกดอกหนึงครับ อีกดอกหนึงกัน กำลังสิได้ต่ำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็มา กำลังมาครับ
ผมได้ไหมผมได้สักกี่ดอกไหม
ยัง หาต่อไป
ขอให้ได้ ขอให้ผมได้สักดอก
พี่น้อง โอ้เมียยังเมียนะครับ มากับทีมงานสามคนครับวันนี้ครับ เห็ดก็บ่ค่อยเกิดครับ ฝนถิ่มช่วงพี่น้องมื้อนี้ช่วงนี้ ฝนถิ่มช่วงเห็ดก็เลยบ่ค่อยออกปานใด
ออกแล้วที่กำเนิดสักดอก
หลังจากไปหาเห็ดการเฮ็ดงานมาครับเขาการดึกมาครับ มันยางเลาะปลาครับผม หาอยู่หากินนี่ก็พี่น้อง พ่อแน่พ่อแน่ครับมื้อนี้ครับ โอเคครับ แล้วค่อยติดตามผลงานกันต่อไปพี่น้องว่าสิพ่ออีกบ่ มาครับพี่น้องครับ
โอ้
สั่งผลงานแล้วครับ
สองดอกแทบแวดเลย
สองดอก มันบัน เป็นไง วัดตะเบ้าว่ามีว่ามีเห็นบ่นี่พ่อแล้วครับ
สามดอกคุณดอก
อุ้ยสั่งผลงานแล้วครับเนี่ยพี่น้อง สามดอกครับ
สี่ดอกจืมมันโอ้ยนี่เป็นเนาค่ะก้า
อืม ไม่
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนอ่ะ
โอ้จะได้เนาทิ้ง
เน่าเหรอ อุ้ยนุ่น
เอาให้หมด
พอแล้วพี่น้องดงมันครับ
โอ้
อุ้ยอุ้ย ดงเห็ดตะไคร้ตัวนี้ อุ้ยอุ้ย อืม ดอกงามๆไว้ที่หลังเนาะ นี่ดอกง่ายๆไว้ที่หลัง โอเคครับ ดอกนึงครับพี่
โอ้เสียดายจังเลยสิ
ยังไงดอกนึงอยู่นั่นป้อม
เดี๋ยว สี่ห้าดอกตะวัด อุ้ยนุ่นได้เยอะอยู่หลายดอกตะวัดตอนเนี้ย
เออนั่นแหละ
แสดงว่าดอยเมื่อกี้นี่เกิดได้เลย
เออ
ทีนี้เครื่องเข้านี่ดอยเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปอะ อีกดอกหนึ่งครับ
เอาถือก่อน สองดอกมัน
สองดอกอะ
ใช่
มันมันครับพี่น้องครับเริ่มมันแล้วครับ
นี่อีกดอกนึง
มันมันครับมันมันครับ สี่หาดอกครับพี่น้อง
โอ้ ได้ผักกระหมูเนาะ
หลายๆก็มู
อืมอ่ะ กำไปด้วย แต่ฉันห้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปห้องก็ได้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
เริ่มมาครับพี่น้องเริ่มมาแล้วครับ จากการ ย่างปลามาหลายโลแล้วสิบกิโลแล้วครับมันจะพ่อครับ จุดทีละสองดอกทีละดอกครับ เริ่มมาพี่น้องเริ่มมา ฮะเก็บไปในบ้าน โอเค อุ้ย เอาปีหลายๆข้างไหนเนาะบัดนี้มาเด้อบัดนี้พี่น้อง เริ่มมาแล้วครับ นี่มีแน่นอนครับ นี่ครับปลาใหญ่ครับ กระจายกำลัง นี่แน่นอน โอ้ยมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับสิบกิโลครับ นี่ โอ้ย มัน ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน ละโงกวะ โอ้ยห่อนก็ห่อน เหียแตกครับพี่น้อง เหียแตกแล้ว ปกติมาฮอดที่ไพ่เซ่เลยพี่น้อง นี่บ่เคยได้อยู่เนาะเฮ็ด อ๋อ ไปเอาเห็ดละโงกครับ ละโงกเฒ่า เห็ดละโงกแก่แล้วพี่น้อง ไป โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มันบานตั้งนานนะป้อมเลย นี่ ฮะ มีก็ ไปพี่น้องไป นี่ก็มี โอ้หมดสมก็ไรเดี๋ยววะ ไหนป้อม ฮะ อุ้ยนี่ครับพี่น้อง เอามาพอเห็ดตะไคร้สองดอกครับ อู้ อุ้ยเดินมาไกลกันพี่น้องเลย มึงครับ เห็ดตะไคร้เถาแล้วครับ กินได้เก้าครับ ปิ้งย่างครับ ตำป่นตำแก้วก็ว่าไปพี่น้อง นี่สองดอก สวยๆครับนี่ครับ อุ้ยพี่อีกจุ่มหนึ่งครับ อุ้ยมาถึกมองมันแล้วพี่น้องนี่ครับ อีก เท่าไรนี่ สามดอกครับ นี่ มันมันนะครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ หาดอกแล้วครับมาจุ่มนี่ครับ นี่พี่น้องหาดอกแล้วอู้ยมันมันครับ ฝนถิ่มช่วงเชื้อครับนี่ ฝนบดถิ่มช่วงนี่เต็มเลยครับแถวนี้ เอากองไว้นี่ก่อน กองไว้นี่ก่อน หายก่อน เห็ดละโงกไหมครับ ป้อม เห็ดละโงกไหน เห็ดละโงกก็เห็ดตะไคร้ นี่ครับตะไคร้ครับดอกนึงครับ อุ้ย สวยๆเลยพี่น้อง อุ้ย ดอกเจ็ดดอกครับนี่ครับ โอ้สวยๆเลยครับ เพอเวอร์เลยครับพี่น้องครับเพอเวอร์เลยครับ โอ้ยมดเยอะขนาดเลยวะ มีคนสนใจมาแล้วครับมีคนตาดีสนใจลงมาแล้วครับ เนี่ย หกดอกกันดินี่ครับเต็มแล้วครับหกดอกครับพี่น้อง อุ้ยมันหมานครับมันหมานครับ มันหมานพี่น้องมันหมาน
ท่านดอกใต้ท่านดอก
ฮะอุ้ยพออีกครับ อุ้ย หนาทำทาพอเห็นนี่นี่ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับนี่ครับ
ยังกับตรงกลางตรงนี้
นี่ครับดอกงามๆเลยครับ โอ้ ดอกนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้
นี่นะ
ไม่ได้หรอก
กินไม่ได้นี่ครับ
วันนี้ถุงน้อยเหรอคะ
โอ้หกเจ็ดดอกครับ
ถุงน้อยนี่เหรอ ไปอยากเอาถุงใหญ่เหรอ
ใส่ไปเถอะ โอเคครับพี่น้อง ช่วงนี้หกเจ็ดดอกเลยครับ เดี๋ยวหาวนหาต่อครับพี่น้องวนหาเรื่อยมึงดูมีบ่แถวนี้ วนหาไปเรื่อยครับ น่าจะเป็นทางน้ำแล้วเนี่ยมันมีเต็มอยู่นี่ มาครับมาครับพออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่เลาะเก่าเลยครับ นี่ครับ โอ้ มันบานครับผม นี่ อุ้ยฝังลึกตัวนี้อุ้ยนี่ครับ มันบานไปแล้วครับ สวยงามอลามแท้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มาบ่ผิดหวังแล้วครับมื้อนี้ครับ ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ครับ โอ้ มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับพี่น้อง คิดว่าสิกลับเราเห็นเรื่อยๆครับ เห็ดปลานี่มีเฉยครับ ย่างมาเป็นสิบกิโลแล้วบ่บ่เห็นครับหัวตะพอครับ โอ้แน่นอนเลย ย่างจนหัวหยองแล้วเนี่ย มีไหม ฮะ อุ้ยเข้ามามาพี่น้อง ข้างใต้ครับผม ข้างใต้มีอีกสามสี่ดอก ครับไปครับ หาทางป้อมเลยครับ
นี่นู่นดอกสี่ดอกก่อน
อุ้ย สี่ดอกนะครับ
ได้อยู่นะ
เสียดายมันบานหมดแล้วครับพี่น้อง
จะได้
สวยๆครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ได้เยอะได้เยอะครับ
ไม่ได้ตั้งใจมาเอา
อืม นี่ปนเด็กแก้วแน่นอนครับวันนี้ครับ
ขอถุงก่อน
ป้อม
ใส่นี่นี่นี่สอง
ถุงใหญ่เลยป่ะ นี่อีกสองดอก อุ้ยอีกสองดอกครับ สองดอกมันบานกัน มันบานไปเลย
เอา คืนน้ำปุ่นมากะ เดี๋ยวกัน
ครับ ไปครับพี่น้อง พอได้แล้วครับมื้อนี้ครับ มีเมนูแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ กำลังมาแล้วพี่น้อง คนเห็ดตะไคร้ครับมื้อนี้ โอเคครับผม มีเรื่อยๆครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวจะไทยเบิ้งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หมดจะพอแรงมันแหละครับ ไปพี่น้อง เกือบไม่เห็นหรอละ
ไม่ได้ดูจอมปลวก
ไหนดอกใหญ่ป่ะ ไหนดูดิ
ไม่ได้ไปดูจอมปลวกตรงนั้นเมื่อกี้ เนี่ย
โอ้นี่ไงครับ นี่พอแล้วครับ
เจอ
อุ้ย
เจอมาหันเนี่ย
เกือบไม่เห็นเหรอ นี่จะปลาแรดเหนียเดี๋ยวป้อม
ฮะ
โอ้ ดอกใหญ่เพอเวอร์เลยครับ นี่ให้ดูดิ
ตอนไงปะนาคอีก
โอ้ ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ครับพี่น้อง พอได้ตำตำปนตำแก้วแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง เดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งนะครับเนาะสรุปยอดว่าเฮาได้หลายเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ไปครับมาครับพี่น้องครับสรุปยอดครับผม ได้หลายบ่ได้หลายครับมื้อนี้ครับ มันสิเต็มครับมื้อนี้ครับเต็มกราฟนะครับ นี่ครับสิบกิโลครับ ในบ้าน
สิบกิโลนี่ย่างบ่หรือ
โอ้ยบ้าน
ตะวันมีน้ำยัง
ว่าสิบ กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ได้พ่อได้ตำปนตำแก้วครับ อืมได้หลายอยู่ครับโอเคครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผม นี่ครับ กลับบ้านแล้วครับ พ่อได้ตำปนตำแก้วครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ